สาวไทยหลอก หนุ่มสิงคโปร์โอนเงินให้เก้าล้านสร้างบ้านสองหลัง เรื่องราวนี้ ป้าแก้วไปฟังของคุณชัย เบตงมาเบเบตงตุงอะไรสักอย่างนะคะของคุณชัยที่เป็นทนายความ คุณชัยเล่าว่ามีชายสิงคโปร์นะคะ โทรเข้ามาหาคุณชัยขอความช่วยเหลือเขาบอกว่าเขาคบหากับผู้หญิงไทยคนเนี้ย นะมาได้หลายปีแล้วแล้วทีนี้เขาก็ขายทรัพย์สินของเขาโอนเงินนะคะทยอยโอนเงินมาให้สาวไทย รวมเบ็ดเสร็จทั้งหมดเก้าล้านเพื่อให้สาวไทยโอนเงินเออสร้างบ้านนะคะเพื่อที่ เขาเกษียณจะมาเกษียณที่เมืองไทย ทีนี้พอถึงเวลาที่ เขาจะมาอยู่เมืองไทยจริงๆสาวไทยบอกว่ามาอยู่ไม่ได้ฉันมีผัวผัวใหม่แล้วนะคะ คือก่อนหน้านี้เขาเข้าพิธีแต่งงานคือผูกข้อไม้ข้อมือแต่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันนะคะแต่ผู้ชายสิงคโปร์คิดว่านี่คือการแต่งงานนะคะ แล้วทีนี้ พอบอกดังนั้นเขาก็เลยบอกว่าอยากให้ผู้หญิงไทยเนี่ยคืนเงินของเขามา ผู้หญิงไทยบอกว่าอยากได้ไปฟ้องเอาฉันไม่ให้คุณให้ด้วยเสน่หายังไงก็ฟ้องฉันไม่ได้นะ เขาก็เลยมาร้องที่คุณชัยนะคะเพื่อให้ดำเนินการแล้วตอนนี้บริษัทของคุณชัยเนี่ย กำลังดำเนินการที่จะฟ้องผู้หญิงคนนี้เพื่อที่จะเอาเงินมาคืนเพราะว่าเขามีหลักฐานการโอนเงินนู่นนี่นั่นการแชทการอะไรแบบนี้นะคะว่าผู้หญิงไทยหลอกเอาเงินเขาจริงๆนี่คืออีกหนึ่งเรื่องราวนะคะที่ที่สาวไทยนะ มักจะหลอกเอาเงินของฝรั่ง หรือคนต่างชาติ แล้วก็ ไปมีผัวใหม่ ไม่ใช่ผัวใหม่อาจจะเป็นผัวเก่าของเธอก็ได้ที่เป็นคนไทยนะคะ คือเราก็ไม่รู้กับเขานะแต่ว่าหลายๆอย่างหลายๆที่ประสบการณ์ที่ดูมา ที่ผ่านมา สาวไทยบางคนมีผัวไทยอยู่แล้วแล้วก็ ร่วมมือกันกับผัวไทยไปหลอกเอาเงินฝรั่งหรือหลอกเอาเงินคนต่างชาตินะคะเพื่อที่จะมาสนองนี้ตัวเองเพราะว่าต่างชาติไม่ได้มาอยู่กับเธอตลอดนะคะก็จะมาอยู่ในช่วงช่วงที่เข้ามา summer ที่เมืองไทยหรือมา holiday ที่เมืองไทยในช่วง ไม่ถึงเดือนนะคะสามอาทิตย์สี่อาทิตย์อย่างเงี้ยแล้วเขาก็กลับไปประเทศเขาเพื่อที่จะไปทำงานแล้วก็ส่งเงินโอนเงินให้เธอทุก ทุก ทุกเดือนเพื่อที่จะ support แล้วเขาหวังว่าเมื่อเขาเกษียณ เขาจะมาเกษียณชีวิตที่เมืองไทยกับเมียเขากับผู้หญิงที่เขารักและไว้ใจนะคะมีเงินเท่าไหร่เขาก็ส่งมาสุดท้ายขายทรัพย์สินที่ต่างประเทศนะคะ โอนเงินมาให้ผู้หญิงไทยเพื่อที่หวังจะมาสร้างชีวิตสุดท้ายพอมาถึงแล้ว ผู้หญิงไทยไล่ออกจากบ้าน แบบนี้ก็มีเยอะแยะ ผู้หญิงไทยบอกมึงไปฟ้องเอา นะ เพราะว่าผู้หญิงไทยบางคนหัวหมอ ให้โดยเสน่หา ไปได้ยินได้ฟังมาว่าให้โดยเสน่หา ไม่สามารถฟ้องเอาคืนได้ ต่อให้มึงไปแจ้งความ ตำรวจก็ไม่สามารถมาทำอะไรกูได้ เพราะว่ากูเป็นคนไทย มึงเป็นคนต่างชาติจะมาทำอะไรได้ นะคะ แต่ มันมีหลายกรณี ในการโอนเงิน แม้แต่ผัวเมียกันนะคะ โอนเงิน ให้เมียสร้างบ้าน พออยากหย่าร้างกันแล้ว มันก็ต้องแบ่งครึ่งกัน ไม่ใช่ว่าเมียจะฮุบได้ทั้งหมด เพราะว่า เอ่อเอกสารการโอนเงินมาสร้างบ้านหรือให้ผู้หญิง มันมีนะคะมันมีหลักฐานการโอนเงินนู่นนี่นั่น มันสามารถฟ้องคืนได้ อย่ามาหัวหมอ อย่าไปหัวหมอหรือไปเอาเปรียบ เขานะคะ คือมันเป็นการเห็นแก่ตัวและเป็นการที่จะทำให้ผู้หญิงไทยที่คิดจะมีแฟนต่างชาติทำให้ต่างชาติเขา มองผู้หญิงไทยผิดๆ ในขณะเนี้ย ฝรั่งมักจะมองผู้หญิงไทย นะ หลอกเอาเงินนะคะต้องฝรั่งต้องเอาเงินมาเลี้ยงครอบครัวผู้หญิง เขาจะกลัวนะคะเขาจะกลัวการที่มามีแฟนคนไทยแล้วจะต้องมา support เลี้ยงดูลูกติดของเมียมาเลี้ยงดูพ่อแม่เมียเลี้ยงดูญาติพี่น้องเมียนู่นนี่นั่น นะคะฝรั่งเขาจะกลัวจุดนี้มาก คุณสังเกตเลยว่าฝรั่งเขาจะออกตัวเลยว่า ฉันไม่ให้เงินคุณนะ ฉันไม่นู่นไม่นี่ไม่นั่นนะ อะไรแบบนี้นะคะ มันก็ทำให้สาวๆรุ่นใหม่ มันเดือดร้อนแล้วก็เสียชื่อผู้หญิงไทยด้วย อย่าเห็นแก่ตัว อย่าเห็นแก่ได้นะคะ โดยไม่แคร์ความ ไม่แคร์คนอื่นเลย เวรกรรมมันมีจริง สมัยทุกวันนี้เวรกรรมมันมาไวนะคะ